And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ID นี้เนี่ยผมเคยเปิดไปแล้วมือทองนะครับเปิดได้โรนัลโดนะ big time นะครับผมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวย้อนดูนะครับผมตอนนั้นรู้สึกว่าจะเปิดไปแค่รอบ2รอบเองเนาะเราก็ได้เลยนะครับผมอยู่ไหนวะอยู่ full team มาดริดปะขอดูนิดนึงนะอ้าวไม่ใช่ แมนยูปะพลังสูงสุดอ่ะลองดูดิปึ๊บ มีปะโรนัลโดเอ้ยไม่ใช่เอ๊ะอยู่ทีมไหนนะแมนยูปะปึ๊บ เอ้ยไม่มีเอ๊ะอยู่ line up ไหนหนอI love PES ป่ะปั๊บนี่เปิดได้โรนัลโดร่าง big time ร่างนี้ไปเนี่ยรู้สึกเปิดไปจุ่ม2จุ่มเองเนาะแล้วก็ได้โรนัลโดดังนั้นก็เลยทองเหลือเยอะนะครับผมของคุณโอมนะครับคุณโอมบอกว่าอ่ะทองเหลือจากแพ็คที่แล้วนะครับผมจัดโบนุชชี่ให้หน่อยเพ่นะจะเอามายืนคู่กับคิเอลินี่นะครับแล้วมีคิเอลินี่อยู่แล้วด้วยนี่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  ถ้าได้โบนุชชี่มานะครับเอามายืนคู่กันนะครับผมมันบัลแล้วแหลก <laughs> ลองดูครับทองเหลือจากครั้งที่แล้ว 7,400 ทองที่ทรงคุณค่านี้นะครับผมเราจะมือทองต่อเนื่องหรือไม่สำหรับ ID นี้นะครับผมขอโบนุชชี่นะครับเป็นอ้าวเปิดไปบ้างแล้วนี่นาเหลือ121ตัว27ตัวในตู้นะครับผมเปิดไปบ้างแล้วนะครับผมยังไม่มาใช่ไหมอ่ะลองดูกันครับที่เหลือจัดไปจะกี่จุ่มครับผมสำหรับโบนุชชี่ร่างนี้พี่รักน้องครับผมไป ครั้งแรกครับ2 3 1 2 3ลุยมาเลยตั้งแต่จุ่มแรกครับจบไปมือยังทองอยู่ครับเปี้ยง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  <laughs> เหมือนสั่งได้ครับผม ใครครับ RB 1ตัวอ้าวไฮไลท์เปล่า อ้าวตัวญี่ปุ่น1ตัวครับนี่ อ้าวไฮไลท์เหรอ โอ้โหผมก็ยังไม่ชินกับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ เฮ้ยมันบ้าเกินไปแล้วถ้าเกิดว่ามาตั้งแต่จุ่มแรกนะครับอ๋อเป็นคอสตาคูต้ามา คอสตาคูต้ามาก่อนโอเค โอ้โหนี่เปิด iPhone นี่ภาพยังสวยเลยนะโอ้โห ไฮไลท์2 <laughs> มือยังทองอยู่ปะร่าไอดีนี้อ๋อ คอสตาคูต้ามาแล้ว1จุ่มนะครับผมเหมือนสั่งได้นะเนี่ย มา ผมก็ยังไม่ชินกับเอฟเฟกต์เท่าไหร่มากนะครับผมในภาคใหม่นี่นะเนาะยังไม่ค่อยเปิดแพ็คเยอะ ยังไม่ค่อยเปิดแพ็คมากอะนะ ส่วนใหญ่ก็เปิดยังไม่เอาพูดง่ายๆอะตั้งแต่อัปเดตมา 2026อะครับแพ็คอินเตอร์ใช่ปะแพ็คอินเตอร์นะฮะแล้วก็แพ็ควันจันทร์เนาะแพ็ควันจันทร์เป็นแพ็คอะไรวะลืมแล้วเนี่ยแพ็ควันจันทร์ที่รีวิวไป3ตัวนะฮะก็คือเชลซีนะครับแล้วก็แพ็ควันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเปิดแบบลึกอะนะยังไม่ค่อยเปิดแบบลึกไปนู่นเลยก็เลยเอฟเฟกในการเห็นเนี่ยเปิดได้3ตัว2ตัวอะไรอย่างงี้ยังไม่ค่อยเห็นยังไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่นะครับผมถือว่ามันมีความหลากหลายของเอฟเฟกนะครับผมไปครับจุ่มที่2สำหรับผมนะจุ่มที่2สำหรับผมนะครับผมแต่อาจจะเปิดมาบ้างแล้วนะไปครับขอโบนุชชี่ เมื่อกี้เรากด3รอบนะเมื่อกี้3นะ1 2 3ไปเลยเหมือนสั่งได้ครับจุ่มนี้ก็มาเลย เฮ้ยแต่ DMF ไม่ใช่ การไฮไลท์แถมมาก่อน อาจจะตกใจก็ได้นะเอาไม่ตกใจเหรอ <laughs> นึกว่าตกใจแล้วก็บอกเฮ้ยมีบูนุชชี่มาอะไรอย่างงี้นะ เฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเปิดได้แล้วมันแบบมีเอฟเฟกต์นี้ทุกรอบก็ดีเลยนะกลัวจะเป็นแสงดำมาเลยเนาะแสงดำนี่ในภาคนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่อยากได้เลยนะครับไม่เหมือนภาคที่แล้วนี่คือหลังคาดำนี่คือชอบชอบนะครับผมแต่ว่าแหมกลัวสายหลุดจังเลยสายมันตึงๆนิดนึงแต่ถ้าเป็นภาคนี้เนี่ยมันเราต้องลุ้นแบบแสงสีเสียงนิดนึงนะครับผม ไปครับต่อครับ cancel 3รอบปุ๊บ1 2 3 3วิ1 2 3ไปเลยโบรุชชี่มารอบนี้ครับจบเลย GK โอ้ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเกลือฮะ <laughs> น่าจะเกลือ มันมีแบบฉากแบบนี้มาแล้วก็ เปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์ตัว epic มาป่ะยังไม่เคยเห็นนะผมอย่างที่บอกอะผมยังไม่ค่อย ยังไม่จำยังไม่หมดนะครับว่าเอฟเฟกต์ของภาคนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมยังเห็นไม่ค่อยเต็มที่นะฮะมันต้องแบบเปิดไปเยอะๆหน่อยนะครับผมแบบแพ็คนี้เปิดไปหลายๆตัวนะครับแพ็คนี้เปิดไปหลายๆตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมเนาะ อ่ะเตะจุดโทษก่อนครับเอาฤกษ์เอาชัย เอางามยามดีครับผมแล้วก็ไปจัดต่อนะครับผมเป้าหมายหลักยังคงเป็นคิเอลินี่อยู่เหมือนเดิมนะครับอ้าวเปิดลุ้นลาอูสักทีนึงเด้ ขอลุ้นลาอูสักทีนึงนะฮะ ปึ๊บ ท่านใดดูคลิปนี้แล้วเนี่ยใช้มือถือของ Android นะครับผมรุ่นไหนนะฮะผมเพิ่งโพสต์บนหน้าเพจไปนะครับว่าใครใช้ ROG Samsung อะไรพวกนี้นะครับผมใครใช้มือถือของ Android รุ่นไหนอยู่บ้างเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะคือผมอยากจะซื้อมาอีกเครื่องหนึ่งซื้อเครื่องใหม่อัปเกรดนิดนึงนะเครื่องเก่าใช้ ROG Phone 5S อยู่นะครับผมก็อยากจะอัปเกรดก็ลังเลอยู่ระหว่าง ROG 9 นะครับผมกับ Samsung คือมันต้องเอามาแบบ capture หน้าจอขึ้น stream อะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมเนาะนอกจากความลื่นไหลแล้วนะ ROG มันได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะลองแบบเปลี่ยน Samsung บ้างเห็นเขาว่าเปิดได้หลายจอนะ <laughs> มันก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะครับใครใช้อยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับรุ่นไหนนะฮะแต่ที่สำคัญคือผมต้องการที่แบบว่าแชร์หน้าจออะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับผมแต่ iPhone มีอยู่แล้วนะแต่บางคนบอกว่าใช้ iOS เลยพี่ iPhone ลื่นอยู่แล้วโอเคถ้าเกิดว่าคุณเล่น ID เดียว <laughs> เป็นสายแข่งอะไรพวกนี้ iPhone ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันนะครับมาต่อครับต่อครับต่อครับผมเมื่อกี้เราได้เปิดลาอูมานะฮะขอลองลุ้นเปิดลาอูรอบหนึ่งนะครับผมล้างเกลือก่อนล้างเกลือก่อนล้างเกลือไปก่อน1จุ่มนะครับผม1ทีนะ ลาอูครับปุ๊บเข้าไป เดี๋ยวนี้มันเปิดได้หลายทีนะถ้าเป็นเปิดสมมุติว่าคุณตุนแพ็คลาอูไว้ประมาณสัก10 ครั้งอะไรเงี้ยคุณเปิดแบบครั้งเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องแบบกดทีละครั้งทีละครั้งเหมือนกับภาคเก่าแล้วนะครับตอนนี้เหลือในตู้97ตัวนะครับเป้าหมายของเรายังอยู่นะครับก็คือโบนุชชี่เนี่ยแต่ว่าคอสซากุต้าก็ดีนะครับแต่ว่าตัวต่อไปอย่าเป็นนากาโมโตะนะนากาโตโมนะ47นะครับ9 1 9 9 2 18 9 3 29 4 3 6 9 5 45เราได้อีกประมาณ5จุ่มนะครับผมก็มีโอกาสอีก5ครั้งโบนุชชี่จะมาหรือเปล่านะครับผมมาต่อครับผม ไปจุ่มนี้แหละครับ1 2 3ไปเลย ฮึบโบนุชชี่ประตูโถ่เอ้ย แต่แค่ไม่แสงสีดำก็โอเคแล้วไม่แน่อาจจะเปลี่ยนฉากแล้วแบบตกใจเอาไม่ตกใจเหรอวะ ใช่ไหมมันอาจจะตกใจจึ๊กตกใจแล้วมีแบบ epic ตามมาอะไรเงี้ยนะไม่มีเหรอ สายตึงก็ว่ากลัวสายหลุดจังเลย โอ้โห มีคนตั้งฉายาให้ผมในครั้งที่แล้วนะครับบอกว่าบอมนักล่าการ์ดไฮไลท์ <laughs> ได้แต่ตัวไฮไลท์แต่ตัว epic ไม่ค่อยได้ ไฮไลท์เหลือเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4นะครับ epic เหลือ2นะครับมาต่อครับโบนุชชี่ยังอยู่จ้ารีวิวไปแล้วนะครับทุกคนลีโอนาร์โดโบนุชชี่เพิ่งจะลงคลิปรีวิวไปในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับก็ฝากไปกดติดตามได้นะครับเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับหลักๆถ้าเป็นเรื่องของรีวิวอะไรพวกนี้เราจะลงในช่องนั้นนะครับผมไป ไป ไป กดเลยครับ1วิเปี้ยงโบนุชชี่มา จบที่ครั้งนี้ CB สีเขียว โอ้โหไฮไลท์อีกแล้วว่ะ เฮ้ยยังอย่าเพิ่ง มีฉากตกใจปะเอ้า มันสามารถลุ้นฉากตกใจได้ใช่ปะ ใช่ปะถ้าเกิดว่าเอฟเฟกต์มาแบบเนี้ย งงเหมือนกันยังงงเหมือนกันถ้าไฮไลท์มาแบบนี้อาจจะเป็นมาคู่กับ epic แล้วก็มีฉากตกใจแบบเอ้ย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 มีตัวตามมาหรือเปล่านะครับผม ตายแล้วทำไปทำมา 2,900 ทองฮะ93 27ฮะเหลืออีก3ครั้งนะครับผมโบนุชชี่ยังไม่มาว่ะอีก3ครั้งนะครับผม กดข้างนอกบ้างดีกว่ากดข้างนอกบ้างนะครับปึ๊บแบบนี้นะฮะกดเข้าไปโบนุชชี่ครับปั๊บเข้าไปแล้วก็เลื่อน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 ไปแล้วก็ย้อนกลับมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> กด Product Detail นิดนึงปึ๊บปึ๊บนี่กดดูนิดนึงนะครับผม Player Method Player is realized using eFootball coin when you receive a product นะครับบลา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 กดเลย มาแล้วครับโบนุชชี่จบครับประตูมาอีกแล้วพื้นแดง พื้นแดง ตกใจเปล่า ยืนข้างหลังอีก9ตัวก็ไม่ใช่ละ งานมาแล้วงานมาแล้ว โถ่เอ้ย จะได้ไหมเนี่ยโบนุชชี่ เหลือ 2,000 ทองที่ทรงคุณค่าครับดวงเรายังอยู่นะเว้ยตอนนี้เหลือ67ตัวในตู้ครับโบนุชชี่ยังอยู่ครับเอ้ยได้คอสซากุต้าไปตัวเดียวเอง 2,000 ทอง 9 1 9 9 2 18 อีก2ครั้งเหรอเนี่ยไวจังหวะอีก2ครั้งเหรอขอโบนุชชี่ครับได้ไหมครับเดี๋ยวเพิ่มความจุก่อนปึ๊บ โอเคขอโบนุชชี่ครับจบนะครับจุ่มนี้จบนะครับพี่จบนะครับ bye bye ไว้กรีดจบนะครับ ประตูอีกแล้วพื้นแดง อันนี้คือเกลือใช่ไหม ยืนข้างหลัง1 2 3 4 5 6 7 8ถ้ายืนข้างหลัง9ตัวนี่คือจบนะฮะ ไนเมยอง ยืนข้างหลังนะยืนข้างหลังรออยู่9ตัวตัวนี้เป็นตัวที่เดินออกมาก็เป็นตัวที่10แสดงว่าเกลือ จบ อะไรวะเอ้ยจุ่มต่อไปขอ2ตัวเลยได้ป่ะตอนนี้เหลือ57ตัวในตู้นะครับก็มาเหลือ1ใน3แล้วนะครับ1ใน3นะครับ เอาอย่างนี้ดีไหมตอนนี้มันเหลืออีก 1,100 ใช่ป่ะเราเปิด900ครั้งต่อไปคือเราจะเหลือเศษอีก200ถูกป่ะเราเปิดทีละ100ก่อนไหมเปิดทีละ100 2ครั้งแล้วค่อยเปิด900ทีนึง2ครั้งเอ้ยเปิดทีละ100 2ครั้งแล้วก็เปิด900อีกทีนึงนะครับมันจะลงตัวพอดีปกติเราจะเปิด900ก่อนถูกป่ะเราลองแก้เคล็ดหน่อยอ่ะเปิด100ก่อนนะครับ เปิด100ก่อน2ครั้งนะครับผมอาจจะมา epic 2ตัวที่เหลือเลยก็ได้ปุ๊บเปิดทีละ100ก่อนครับปั๊บ RB ญี่ปุ่นป่ะไม่ใช่ อ่ะเหลือ 1,000 นะครับเราก็กดทีละ100อีก1นะฮะ ปั๊บ ฮึบ LB โอ้ย งานมาแล้วครับทีนี้จะเหลือ900ทีเดียวนะฮะ เผลอๆไม่มานะเนี่ย <laughs> เผลอๆไม่ได้โบนุชชี่นะเนี่ยโอ้โห900สุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวต้องไปตามคู่หู มาชวนหน่อยเฮ้ยเคียนี่ไปชวนโบนุชชี่มาหน่อยเด้ไปชวนมาหน่อยนี่ยูเว่มีก็หลายตัวเน็ตเป็นเน็ตเป็ดนะครับเดี๋ยวไปลงเปโลนะครับผมเนาะโรนัลโดอะไรเงี้ยอ่ะตามโบนุชชี่มายืนหน่อยเด้โบนุชชี่หน่อยนะครับครั้งสุดท้ายแล้วครับไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนดลบันดาลครับผมลีโอนาร์โดโบนุชชี่ BBC <laughs> 3ไตรภาคีครับโอกาสสุดท้าย CB เฮ้ย ยังเดี๋ยวไม่ตกใจไม่ตกใจ ไม่ตกใจวะข้างหลังยืน10ตัวแล้วโอ้โห อะไรวะตัวโมลี่ โอ้โห จบเลยไวมากเวลาเกลือนี่เอฟเฟกต์มันแอนิเมชันมันไวมากโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเหลือ45ตัวครับทุกคน จริงๆถ้าเปลี่ยนจากคอสตาคูต้าเป็นโบนุชชี่ไปเราก็หยุดตั้งแต่ตอนนั้นนะ แต่นี่คือหลักๆคือต้องการโบนุชชี่ใช่ป่ะ โอ้โห เหลือ 45 ตัวในตู้ครับ เหมือนบังคับไกลๆว่าควรจะต้องไปต่อหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไร ได้คอสตาคูต้ามา คอสตาคูต้ามาก็เอามาแทนเบเลติเลยใช่ป่ะเอามาแทนเบเลติไปปุ๊บเข้าไปแบบนี้นะ เน้นเกมรับไปครับผม patch นี้ต้องเน้นเกมรับเสริมเกมรับเข้าไปนะครับป้าบเข้าไปป้าบเข้าไป ปึ้ง ตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะรีวิวทันหรือเปล่านะครับผมเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะวุ่นๆนิดนึงกับ BCL ด้วยนะครับอึ๊บ104ยังไม่ใส่ booster นะครับผม ค่าพลังก็อัปเกรดนะครับผมอัปเกรดจากตัวการ์ดที่พักที่แล้วนะครับนี่ฮะก็จะ มีความสามารถที่หลากหลายนิดนึงเกมลงเกมรับ speed ความอึดนะครับความอึดนี่102ไปเลยนะ2เท้าด้วย2ฝั่งด้วยเป็นตัวที่ลงสนามบ่อยมากๆนะครับเพราะว่าเล่นได้ทั้ง2ฝั่งนะครับนี่ซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับตัวไหนไม่ฟิตหรือได้ไงไม่มีเนี่ยก็สามารถคล้ายๆกับฟิลิปลามเนาะก็เล่นได้ทั้ง2ฝั่งเลยแต่ว่าตัวนี้เป็นสายเกมรับนะครับโอเคครับทุกคนป๋าลีโอนาร์โดโบนุชชีนะครับผมก็คงต้องแหมเหลือ40กว่าตัวเนาะเป็นคุณคุณจะจัดต่อหรือเปล่านะครับ <laughs> ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวว่ากันต่อนะครับผมคลิปหน้านะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.